สวัสดีค่ะ นิตตี้จิตสัมผัสค่ะ ช่องนี้เป็นช่องที่เรานำเสนอทางด้านความเชื่อความศรัทธา สิ่งลี้ลับโลกวิญญาณ ประสบการณ์ที่เราได้พบเจอ และประสบการณ์จากการสวดพระคาถามหาจักรพรรดิ
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่นิตตี้จะมาขอแชร์ จะมาเล่าถึงเรื่องที่ว่าการสวดมนต์บทพระคาถามหาจักรพรรดิจะป้องกันผีได้ไหม พี่นิตตี้ขอบอกเลยว่า บทพระคาถามหาจักรพรรดินี้เป็นบทแห่งความเมตตา เป็นบทที่ว่าทางด้านของโลกวิญญาณ เขาอยากจะรับบุญจากพระโพธิสัตว์ ก็คืออยากจะรับบุญจากบารมีรวมของหลวงปู่ดูเจ้าค่ะ ดังนั้นดวงจิตวิญญาณต่างๆ ก็จะมาให้คนที่สวดเนี่ยได้สัมผัสได้ ไม่ว่าจะเป็นทางความฝัน ทางความรู้สึก หรือว่าทางการได้ยินเสียง นั่นหมายความว่าเขามาเพราะว่าเขาอยากจะรับบุญนะเจ้าคะ แต่ดวงจิตวิญญาณผีร้ายๆต่างๆ ไม่สามารถที่จะเข้ามาทำร้ายหรือว่ามาหาตัวเราได้ เพราะว่าบทพระคาถามหาจักรพรรดิจะป้องกันวิญญาณร้ายให้พวกเราด้วยค่ะ ซึ่งในส่วนของการที่เราสวดมนต์บทพระคาถามหาจักรพรรดินี้ จึงเป็นบทที่แผ่เมตตาให้กับทางด้านของโลกวิญญาณโดยตรง ดังนั้นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าวันนั้นในส่วนของพี่นิตตี้เองก็รู้สึกกลัวที่ว่ากลัวดวงจิตวิญญาณต่างๆมาหาเรา บารมีรวมของหลวงปู่ดูท่านจึงสื่อกระแสว่าให้ลูกมองที่มือของลูกซิ มือของลูกเนี่ยในขณะที่นั่งสวดมนต์ภาวนา ลูกมีอะไรอยู่ ลูกอยู่กับใคร ลูกอยู่กับองค์พระใช่หรือไม่ องค์พระที่ลูกกำสวดมนต์อยู่นั้น จะป้องกันอันตรายต่างๆ ป้องกันภูตผีปีศาจต่างๆ ไม่ให้เข้ามาใกล้ตัวของลูกได้เลย ดังนั้นให้ลูกนั้นหมั่นสวดมนต์ภาวนาต่อไปเถอะ ไม่ต้องกลัวใดๆทั้งสิ้นแล้ว วันนี้ค่ะคลิปนี้พี่นิตตี้ก็มาแชร์ให้ฟังเท่านี้นะคะ หากว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่างไร ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พี่นิตตี้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ